สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม JNJ Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ วันนี้เนี่ยก็เราจะมาพูดถึงบรรยากาศในสนาม Azerbaijan Grand Prix นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เพิ่งแข่งมาได้หมาดๆนี่เองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสนามแข่ง street circuit อีกสนามหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความมันอยู่ระดับหนึ่งอะผมคิดว่าน่าจะเป็นสนาม street circuit สนามหนึ่งที่น่าจะสนุกที่สุดแล้วในพวกการแข่งขันกลางปรีทั้งหมดที่เป็น street circuit นะครับไปงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในช่วงแรกของการ แข่งขันแล้วก็ออกสตาร์ทนะครับผมใน Azerbaijan Grand Prix นะครับผมก็ มีเรื่องที่ไม่คาดฝันตั้งแต่ครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจสำหรับทีมบางทีม อย่างเช่นทีม RBR อย่างหรือว่า Red Bull Racing นะครับผมโดยตัวของเปเรสนะครับที่อยู่อันดับ2นะครับผมที่รองมาจากชาร์ลแคร์นะครับผมตอนนั้นน่ะชาร์ลแคร์น่ะ qualify ได้แล้วก็สตาร์ท อยู่ที่ grid ที่1นะครับอยู่อันดับที่1นะครับแต่ด้วยการที่สตาร์ทครั้งนี้ชาร์ลแคร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บวกกับการเข้าโค้งหนึ่งแล้วล้อมันล็อกนะครับผมก็เลยทำให้ ตัวของชาร์ลเนี่ยต้องเสียอันดับไปนะครับทำให้เปเรสนั้นนะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 ในช่วงแรกๆนะครับผมส่วน แม็กซ์เวอร์สตัปเปนกับคาร์ลอสไซก็เหมือนเดิมนะครับคืออยู่อันดับ 3 แล้วก็ 4 ตามอันดับนะครับผม ก็โอเคฮะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับช่วง lap แรกนะครับ ก็มีเรื่องที่ทำให้แฟนเฟอร์รารี่เนี่ย ใจหายใจวาบไปอยู่บ้างนะครับผม แต่หลังจากนี้จะว่ามากกว่านี้นะครับผมโอเคฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปมาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ก็มีแซงกันไปบ้างอะไรพวกนี้เพราะว่าเนื่องจากสนามบาคูมันค่อนข้างจะใช้ความเร็วสูง แล้วก็slipstream มีผลต่อการแซงนะครับผม แบบมีผลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยทำให้สนามนี้มันก็มีแซงกันไปแซงกันมาบ้างนะครับผมก็คู่สำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคฮะก็ต่อมาเรื่อยๆนะครับผมเรื่องที่ไม่มีใครอยากได้ยินมันก็เกิดขึ้นนะครับผมมันก็คือธงเหลืองครั้งแรกแล้วก็เป็น VSC หรือว่า Virtual Safety Car ครั้งแรกในสนามนี้นะครับผม นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ชาร์ลแคร์เนี่ย ส่วนของ gearbox แล้วก็ไฮดรอลิกนะครับผมมันพังนะครับผมพังการ ขณะขับอยู่เลยก็เสียงแบบ ฟึดเรียบร้อยไปเลยฮะเครื่องดับไปเลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับสำหรับชาร์ลแคร์นะครับที่ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่รุ่งเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆนะก็ถือว่าเก็บ point กันได้พอสมควร แต่ว่าก็มาพลาดท่าด้วยเรื่อง gearbox กับไฮดรอลิกนะครับผม เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากสำหรับตัวเฟอร์รารี่นะครับผมตัวของคาร์ลอสไซก็ไปละตกไปหนึ่งคนนะครับผมแต่ต่อมาไม่นานนะครับ บอกเลยว่าไม่นานจริงๆนะครับ ทีมที่ เขาเรียกว่าได้รับผลกระทบมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวของโจโกยูเป็นตัวของชาร์ลแคร์นะครับผมคือต่อมาติดๆกันเลยนะครับผมโดยตัวชาร์ลแคร์เนี่ยก็โดน retire ไปเช่นเดียวกันกับคาร์ลอสไซครับแต่แค่ว่าคนละเหตุผลกันก็คือเหตุผลที่ตัวของชาร์ลแคร์รถมันพังไปน่ะก็เพราะว่าเรื่องของ ระบบ ICE นะครับหรือว่า IEC อะไรสักอย่างนั่นแหละฮะคือระบบ ระบบหนึ่งใน power unit นะครับมันพังโดยสมบูรณ์นะครับผมมันก็เลยทำให้ ตัวของชาร์ลแคร์เนี่ยแทนที่จะแบบว่าน่าจะไต่อันดับจากที่ 2 ขึ้นไปที่ 1 ได้เนี่ยก็ตอนนั้นอยู่คาอันดับที่ 1 นะครับผมก็ร่วง ไปเลยฮะก็คือไม่ได้แข่งต่อนะครับผมเพราะว่าเครื่องพังนั่นเองครับซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ Ferrari นะตอนนี้นะครับผมเพราะว่า Ferrari เนี่ยก็ค่อนข้างจะรุ่งนะถ้า Ferrari เนี่ยขาด point อีกสนามหนึ่งก็ถือว่าเริ่มหวั่นๆแล้วนะสำหรับ Ferrari นะครับผมก็ดีไม่ดีอาจจะแมคลาเรนกับหรือไม่ก็ Mercedes อย่างจอร์จรัสเซลอาจจะแซงขึ้นหน้า Ferrari ไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปว่า Ferrari เขาจะจัดการกับเรื่องนี้แต่ถึงกระนั้นนะครับผม ไม่รู้นะสนามนี้เป็นสนามอะไรของ Ferrari นะครับผมคือคนทีมที่ใช้เครื่องยนต์ Ferrari เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีม Haas กับทีมของ ทีม Alfa Romeo นะครับผมที่ใช้เครื่องยนต์ Ferrari เนี่ยล้วนแล้วก็ต้องโดน retire ไปเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้โดน retire เป็นคู่นะโดยต่อมาเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะ เหมือนจะเป็น เควินแมกนูเซนนะครับผมก็คือเครื่องดับไปเหมือนกันนะครับผมก็คือในเรื่องของ power unit มีปัญหาเช่นเคยก็คือในเรื่องเครื่องยนต์มีปัญหานะครับผมก็เลยต้อง โดน retire ออกไปนะครับผมต่อมาอีกคนหนึ่งที่บอกเลยว่าโอ้โห กำลังรุ่งในสนาม Azerbaijan เลยอะ ที่เราอาจจะได้เห็นเขาแบบว่าขึ้นมาอันดับที่แบบสูงมากๆนะครับไม่ได้อยู่แค่ midfield อะ หรือว่าอาจจะอยู่ในระดับ midfield แหละฮะแต่ว่าน่าจะเก็บ point ได้หลักสิบอะก็คือโจโกยูนั่นเองนะครับผมโจโกยูเนี่ยก็ถือว่าขึ้นอันดับมาอันดับ10นะแล้วขับมาดีมากเลยอะขับมาดีแบบโอ้โห ดีงามอะแต่สุดท้ายนะครับผม สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นมันก็เกิดนะครับผม เครื่องยนต์ของ Ferrari ที่อัดอยู่ใน ที่ยัดอยู่ในตัวของรถ Alfa Romeo คันนั้นนะครับผมของโจโกยูเนี่ยมันได้พังลงอย่างสมบูรณ์นั่นเองเลยทำให้โจโกยูนั้นไม่สามารถแข่งต่อไปได้แล้วก็ retire ไปอย่างน่าเสียดายที่สุดแล้วแหละฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของทีมอัลฟาทารีนะครับผมทีมอัลฟาทารีนี่ก็อย่างยูกิซิโนดะนะครับผมก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่ ทีมอาจจะจัดปีกหลังมาแบบ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็น่าจะทำปีกบางไปหน่อยนะครับผมน่าจะด้วยเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่อง aerodynamic นะครับผมเพื่อให้ตอนที่มันเปิด DRS เนี่ย ลม หรือว่าเรื่องอากาศพลศาสตร์มันจะช่วยทำให้รถมันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับผมก็เลยอาจจะมีการทำให้ขนาดของปีกหลังมันเล็กลงแล้วก็บางลงมั้งนะครับ ก็แน่นอนฮะใช้ไปไปมาๆเนี่ย DRS มันขาดออกครับผมมันขาดออกเป็นครึ่งหนึ่งก็เลยทำให้ตอนที่ใช้ DRS เนี่ยมันก็เลยเปิดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งปิดนะก็เลยใช้เทป ที่ผมไปอ่านมานะน่าจะเป็นอลูมิเนียมเทปนะครับก็คือเป็นเทปที่มีราคาพอสมควรนะไว้แปะไว้ซ่อมแซมนะครับผม ตัวส่วนของ aerodynamic ที่มันเสียหายนะครับเพื่อจะให้รถเนี่ยมัน วิ่งต่อไปได้แบบ ไม่มีปัญหาเรื่องและ aerodynamic เท่าไหร่นะครับผม ก็ ผลกระทบนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งเลยฮะซูโนดะอันดับลดลงมาเพราะว่าเข้า pit นานนะครับผมเพราะว่าต้องใช้อลูมิเนียมเทปแบบไม่ใช่อลูมิเนียมเทปนะครับไปแปะปีกแล้วก็ยึดปีกเอาไว้ไม่ให้มันใช้ DRS ได้ก็ฮะอย่างที่2ก็คือซูโนดะใช้ DRS ไม่ได้นะครับผมก็เลย เป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันที่ซูโนดะก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะได้ point แต่ว่าก็ตกลงมาอยู่อันดับลงมาอีกน่าจะ 13 บ้างฮะลองจากอเลสมาก็คืออเลสอยู่อันดับ 12 ให้จบ ในสนามนี้นะส่วนอีกทีมหนึ่งผมลืมพูดไปน่าจะเป็นทีมของ Aston Martin นะครับผมก็คือ ตัวของ Lance Stroll นะครับผม รถมีปัญหาอีกแล้วก็เลยต้องเข้า pit แล้วก็ retire ไปอย่างน่าเสียดายนะครับก็สรุปรวมอีกครั้งหนึ่งคนที่ DNF เนี่ยมีทั้งหมด 5 คนนะครับผมก็คือ Ferrari 2 คันเลยอย่าง Carlos Sainz Charles Leclerc นะครับผมทีม Haas นะครับผมก็มี Kevin Magnussen ทีม Alfa Romeo ก็มีโจกวนยูแล้วก็ทีม Aston Martin มีคันเดียวก็คือ Lance Stroll นะครับผมก็มีประมาณนี้ที่ DNF ก็ 5 คันเลยนะ 5 คันที่ DNF ออกจากสนามด้วยปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ Overheat รวมถึงอาจจะ gearbox ด้วยแล้วก็ไฮดรอลิกด้วยอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันสำหรับ Azerbaijan Grand Prix นะครับผมรู้สึกไงบ้างกับสนามนี้นะครับว่า มันน่าเบื่อไปไหมมันไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่หรือว่ามัน ก็ปกติดีหรือว่าสนุกดีนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็ สนุกนะถือว่าสนุกนะครับผมแล้วก็รู้สึกเซ็งนิดนึงสำหรับ Ferrari ที่แบบว่าโอ้โหเละไม่เป็นท่าเลยอ่ะคือชาร์ล เลอแคร์ก็ไปคาร์ลอสไซน์ก็ไปทีมฮาร์สอย่างเควินแม็กก็ไป ก็ ไปกันเป็นแถวเลยโจกุนยูก็ไปด้วยนะครับผมรวมถึงสโตนี่ก็ไม่ได้ใช้เครื่องเฟอร์นะแต่ว่าเครื่องอาจจะมีปัญหาในระหว่างการแข่งนะครับผม ก็เลยต้องออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีหลากหลายอารมณ์นะสนุกเซ็งเสียดายบ้างอะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจกับคนที่ เชียร์ทีมเหล่านี้นะครับว่าอย่างน้อยก็ ให้โอกาสพวกเขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาก็อาจจะปรับปรุงตัวเองในสนามหน้า เราก็เชื่อมั่นในตัวเขาหน่อยเนาะ ว่าเชื่อว่าสนามต่อไปเนี่ยเขาจะต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะผมก็หวังว่างั้นแหละขอให้ Ferrari เขาแบบว่าขึ้นมาระดับหน่อยนะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว race ก็อาจจะดูน่าเบื่อไปเดี๋ยวมี Red Bull คันเดียวนำโด่งไป <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนฮะ ถ้ากด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆคนในครอบครัวได้ดูกันนะครับได้ รับรู้ถ่ายทอดกันไปเกี่ยวกับเรื่อง Formula 1นะครับผม ไม่มีอะไรมากแล้วแหละฮะ Have a nice day ทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ